ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับเครื่องมือ Pumpkin ที่เป็นไร้สาย 1 ตัวนะครับ เป็น P Series ก็คือเป็นใช้แบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับ เป็นตัวเดียวกับไขควงกระแทกแล้วก็สว่านนะครับ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ ตัวนี้มาเป็นโรตารี่ไร้สายนะครับ รหัส 50258 เป็น brushless motor นะครับ ความเร็วรอบนะครับ 1,100 รอบต่อนาที สามารถเจาะปูนนะครับ ได้ดอกสูงสุดคือ 26 มิลเลย อัตราการกระแทกนะครับ 4,900 ipm ถือว่าเร็วมากนะต่อ 1 นาทีนะครับ แรงเจาะนะครับ 2.5 จูล เจาะไม้ได้ 30 มิล เจาะเหล็ก 13 มิล แล้วก็เจาะปูนนะครับ 26 มิล แบตเตอรี่ที่เขาแถมมาด้วยก็คือแบต 4 แอมป์ตัวเวลาชาร์จนะครับ 105 นาที แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ รวมแบตมีน้ำหนักนะครับ 2.4 กิโลกรัม แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมแบต 4 แอมป์2ก้อนเลยนะครับ ถือว่าให้มาเยอะเลยนะครับแบต 4 แอมป์2ก้อนนะครับ อ่ะ แกะกันเลย กล่องใหญ่มากนะ แฟบ เปิดออกมานะครับ ตุ้มก็เปิดมาก็เหมือนเดิม มีคู่มือ มีใบรับประกันนะครับ แล้วก็มี checklist ให้ด้วยเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ Pumpkin นะครับเขารับประกันนะ 100% การันตีนะครับ ฟรี maintenance 36 เดือนนะครับ แล้วก็ limited warranty 24 เดือน แบตเตอรี่ charger นะครับ 12 เดือน นี่ถือว่าเยอะมากนะ ก็คือ maintenance นี่คือ 3 ปีเลยนะ สู้แบรนด์ใหญ่ ๆ ไปเลยนะก็คือเขาค่อนข้างมั่นใจนะ ที่แถมมานะมีดอกเบอร์ 6 เบอร์ 8 นะครับ แล้วก็เบอร์ 10 นะครับ 3 ตัวเป็นดอกสั้นนะ สั้นจุกเลยนะครับ ก็คือเอาไว้ยิงพุกอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือเกลียวแค่สั้นๆนี้ ไม่ค่อยจะได้เห็นนะดอกสั้นขนาดนี้ แล้วก็มีดอกสกัดให้นะครับ แบบปากแบนนะ แบบตัวเล็ก ดอกสกัดแบบปากแหลมนะครับ ทุกอันมีกล่องมาหมดเลยนะ ใช้ได้อยู่นะ มีกล่อง แล้วก็อันนี้นะครับเอาไว้เสียบเป็นไกด์ในการเจาะนะครับ ว่าจะให้เจาะลึกเจาะมากเจาะน้อยนะครับ ตัวนี้ครบเซตนะ อย่างที่บอกนะ มีเครื่องชาร์จมาด้วยนะครับ ชาร์จแบต Makita ได้ ถ้าใครมีแบต Makita แล้วก็ชาร์จกับเครื่องใหญ่เนี่ยเอาตัวนี้ไปก็ชาร์จได้เล็กลงนะหาที่เก็บง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัว grip จับนะครับด้านหน้านะก็มีแบตเตอรี่ 4 แอมป์นะครับ สวยนะดำส้มนี่คือสวยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วเนี่ยดูหน้าตาเป๊ะ นี่แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ไม่ใหญ่นะกล่องใหญ่แต่ว่าตัวเครื่องไม่ใหญ่นะครับ ทีนี้มาดูที่หน้าตาของเขานะครับนะคุณดูตัว grip เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ได้ใหญ่โตเลยนะครับ ก็พอดีมือแล้วก็ช่องตรงนี้ค่อนข้างกว้างดี ด้านนี้นะครับมีไฟนะเวลาเรากดสวิตช์นะครับมีไฟมานะครับ ไฟก็สว่างดีนะ ดวงเล็กนะ แต่ว่าก็สว่างอยู่นะครับใช้ได้ตัวสวิตช์ปรับนะครับ ไม่มีสีสันนะ จะเป็นแบบเป็นเซาะร่องลงไปนะครับ คุณจะเห็นไหมครับว่าตรงสัญลักษณ์เนี่ยแต่ละโหมดจะเป็นเซาะร่องนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีมากๆ เพราะว่ามันไม่ต้องมีสีไงถ้าเกิดมันเป็นบางแบรนด์มันจะเป็นเหมือนการสกรีนลงไป แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเริ่มเลือน แต่ตัวเนี้ยเขาเซาะร่องไปเลย ยังไงมันก็ไม่หายไปแน่นอนนะไอตัวโหมดต่างๆนะวิธีการปรับโหมดนะครับ ก็กดตรงนี้ นะครับกดแล้วค่อยปรับนะครับ กดแล้วก็ปรับเพราะมันจะล็อกเนี่ยเวลาขยับไปปุ๊บ ไปแต่ละโหมดมันจะล็อกเห็นไหมครับนะมีแค่อันนี้อันเดียวที่ไม่ได้ล็อกนะแต่เลื่อนมาได้นะแต่มันจะไม่ล็อกนะจะมาล็อกอีกทีก็คือโหมดสกัดเลยแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับมีกดซ้ายขวาเหมือนกันปกตินะครับ ค่อนข้างแรงเลยรถสว่านโรตารี่ที่ผมเจอนะรอบจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่ารอบแต่ตัวนี้นะครับซัดไป 4,900 เราจะกดเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยถึงการกระแทกของมันที่มันเร็วมากนะครับ เนี่ยฟังเสียงอะ 4,900 ครั้งต่อนาทีนะครับแล้วข้างหลังก็มีสเปคบอกแล้วก็มี serial number บอกรูระบายอากาศนะเยอะแยะแล้วก็ตัวตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็มีรูระบายอากาศเนี่ยด้านบนก็มีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะใช้กำลังเยอะนะครับเขาก็เลยให้แบต4แอมป์มาเดี๋ยวผมจะลองใส่กับแบต Makita นะครับนี่แบต Makita 3แอมป์นะครับใส่เข้าไปภาพพอดีเป๊ะนะครับ เห็นไหมครับใช้ได้เหมือนกัน อันนี้คือเป็นข้อดีของผู้บริโภคนะครับก็คืออย่างเราๆนี่แหละนะครับเพราะว่าเราได้ใช้ของที่ใช้ร่วมกับเครื่องมือที่เรามีได้นะครับ2ยี่ห้อภายในเครื่องเดียวกันก็ถือว่าคุ้มนะครับ วิธีการใส่ดอกนะครับอันนี้เป็นดอก SDS Plus ใส่เร็วปลดเร็วอันนี้ดอกที่เขาแถมมานะดอกเบอร์8นะครับวิธีการใส่คือใส่เข้าไปเลยอย่างนี้นะครับถ้าเกิดมันไม่ตรงนะครับบิดนิดนึงมันจะมีเขี้ยวของมันอยู่นะครับเนี่ยแล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้ ได้แล้ววิธีเอาออกก็ดึงนะครับดึงลงหัวตรงนี้ ดึงเข้ามาแล้วก็ ดึงออกนะครับแค่นี้นี่คือดอก SDS Plus นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เจ้าตัวนี้ดูนะครับ ใส่แล้วก็หมุนตรงนี้นะครับมันก็จะล็อกไปเรื่อยๆ อันนี้ข้อดีมากๆเลยมันจะมีตัวส้มๆนี้นะครับก็คือมันจะล็อกนะตัวนี้ถ้าเกิดเรายัดตรงๆเนี่ยไม่เข้าต้องกดตัวนี้ด้วยนะครับมันเหมือนมันปลดล็อกนะครับแล้วก็ แบบนี้เห็นไหมครับถ้าเราไม่กดนะครับขยับไม่ได้นะขยับไม่ได้ต้องกดนะครับแล้วมันก็จะเลื่อนได้อันนี้คือดีมากถ้าเป็นบางตัวมันจะต้องแบบมีตัวหมุนอีกอันนึงซึ่งมันเสียเวลานะตัวนี้ก็จะเป็นแบบล็อกเร็วปลดเร็วแบบนี้นะครับใช้วิธีการกดเอาอันนี้สะดวกแล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่คุณดู grip หลายตัวที่ผมรีวิวเนี่ยเวลาใส่แบตเตอรี่แล้วนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ grip เนี่ยค้ำกับพื้นทำให้มันกระดกแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้ไม่ตัวนี้ก็คือพอใส่แบตเตอรี่ปุ๊บมันจะพอดีนิ้วยังรอดได้ถือว่าดีไซน์โอเคนะไม่เกะกะนะครับก็ดูอย่างนี้นะผมดูอย่างนี้นะคือภาพรวมใช้ได้นะภาพรวมใช้ได้เลยขนาดไม่ใหญ่อ่ะเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูนะครับไป โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใส่กับดอกเบอร์10ที่เขาแถมมานะครับดูซิว่าประสิทธิภาพดอกที่เขาแถมมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคือมันอาจจะสั้นหน่อยนะก็คือเหมาะกับงานเจาะพุกเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยนะครับมันยาวเกินดอกเลยซ้ำนะพื้นอันนี้นะครับเดี๋ยวจะลองเจาะดูว่าเป็นยังไง โอเคเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ผมปรับไปที่โหมดนะครับเจาะกระแทกเบอร์10นะครับ1 2 3 โคตรแรงแรงจริงนี่ขนาดดอกมีอยู่แค่นี้นะไอตัวเกลียวอะแต่นี่คือมันเจาะเข้าไปประมาณนี้แล้วมันก็พรวดเข้าไปโอ้โหใช้ได้เลยนะอ่ะทีนี้ผมจะใส่กับดอกยาวนะครับเนี่ยผมมีดอกยาวอยู่เบอร์10นะครับดูนะครับดอกยาวนะครับเบอร์10ถือว่าเจาะเร็วมากเลยนะ 4,900 ครั้งต่อนาทีนะครับดูนะครับมือเดียวนะเนี่ยอีกมือผมก็อยู่ตรงนี้1 2 3สบายมากเลยอ่ะ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับอันนี้ผมพูดตรงนะผมเปลี่ยนนะครับเป็นแบต Makita ตัว3แอมป์นะครับแล้วก็ใช้กับดอกเบอร์10นะที่โหมดเจาะกระแทกนะครับไป1 2 3นะครับอ่ะอีกที ใช้ได้นะครับแต่ไม่แรงเท่าตัว4แอมป์ของตัว Pumpkin นะครับเพราะอันนี้แค่3แอมป์นะครับความแรงจะต่างกันนิดหน่อยแต่ใช้ได้นะกับแบต Makita นะครับเดี๋ยวไปลองโหมดสกัดดูนะครับไป ในโหมดสกัดนะครับผมใส่ดอกใหญ่เลยนะพอดีผมมีดอกใหญ่นะครับจะได้เห็นว่าใส่ดอกใหญ่มันก็สกัดได้นะครับตัวนี้มันเอียงอยู่ใช่ไหมผมอยากให้มันแบนๆตรงๆนะครับ ผมก็ปรับตรงนี้นะครับปรับให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนดอกสกัดให้อยู่ในทิศทางที่เราต้องการนะครับเนี่ยสามารถหมุนได้ เสร็จแล้วเราก็ปรับตรงนี้กลับไปที่โหมดสกัดนะครับ ปึ๊บปูนผสมหินแล้วก็มีทรายหยาบๆอยู่นะครับ1 2 3ขอจะจับมันๆหน่อย เห็นไหมครับ เห็นไหม ผมบังงี้แล้วกันอาจจะได้เห็นชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ แรงจริงคือปกติอะถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยผมจะใช้อีกตัวหนึ่งเนี่ยลองโหมดสกัดอะไอตัวปูนนะ แต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันแรงผมก็เลยอยากลองกับตัวนี้ดูเฮ้ยมันแรงจริงว่ะปูนแล้วก็หินแบบหินกรวดก้อนใหญ่ๆอะ มันเอาอยู่เลยมันแตกหินเหินนี่กระจงกระจายนะครับทีนี้ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็น Makita นะครับก็ใช้กับโหมดสกัดนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันยังใช้ได้จริงไหมนะครับนี่นะแบต Makita นะครับ เยี่ยมไปเลยละ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับตัวนี้ถ้าจะให้ผมตินะเอาจริงๆนะครับผมหาจุดที่จะติมันไม่เจอผมพูดจริงๆนะนี่คือแบบนี้เลยนะครับที่ผมลองเครื่องโรตารี่มาหลายๆตัวเนี่ยทรงเนี้ยนะครับคือตัวนี้โอเคสุดเลยในหลายๆเรื่องนะครับเริ่มแรกดีไซน์ในตัว grip ก่อนตัว grip เนี่ยลอยจากพื้นนะครับทำให้เวลาตั้งเนี่ยมันจะไม่กระดกนะครับถ้าเกิดเป็นตัวอื่นเวลาตั้งเนี่ย grip มันจะยันพื้นมันจะกระดกแบบนี้นะครับแล้วเวลานั้นมันอาจจะไม่มั่นคงนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่บางทีมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ใช้มันบ่อยๆหรืออย่างผมที่รีวิวบ่อยๆเนี่ยหลายๆเครื่องเนี่ยจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยโคตรสำคัญเลยนะมันทำให้วางไม่มั่นคงแล้วเวลาเก็บเวลาอะไรเงี้ยนะครับมันไม่ใช่แค่เฉพาะตอนใช้อย่างเดียวเวลาเก็บด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตัวที่เขาจับตัววัดระยะเนี่ยนะครับในการเจาะเนี่ยนะครับเป็นแบบปลดเร็วทำให้ใช้งานได้ง่ายนะครับนี่ตัวนี้บางตัวมันจะเป็นแบบบิดล็อกบิดคลายล็อกนะครับแต่ตัวนี้แค่กดแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมานะครับอันนี้ถือว่าใส่มาครบตัวจับดอกนะครับก็จับได้แน่นดีนะครับทำให้ดอกแกว่งน้อยลงนะครับถ้าบางตัวเนี่ยมันจะเข้าง่ายจริงใส่ง่ายจริงแต่ว่าดอกจะมีอาการแกว่งเพราะว่าปากมันจะหลวมไปนิดนึงนะครับแต่นี่ก็คือดอกค่อนข้างจับแน่นอยู่นะครับจุดหนึ่งที่ดีมากๆก็คือตัวโหมดต่างๆนะครับเขาจะไม่ใช้วิธีการสกรีนแล้วแต่เขาใช้วิธีการเซาะร่องเข้าไปแล้วเมื่อมันการเซาะร่องอย่างนี้นะครับในอนาคตมันก็จะไม่เลือนนะครับถ้าเกิดคุณไปดูพวกเครื่องมือโรตารี่ของช่างต่างๆที่เขาใช้บ่อยๆตรงเนี้ยจะไม่เหลือซากแล้วมันจะดูไม่ออกแล้วโหมดอะไรเป็นโหมดอะไรนะช่างต้องใช้ความจำเอาแต่ตัวนี้คือจะไม่เลือนลางไปไหนแน่เพราะใช้วิธีเซาะร่องนะครับนี่คือเขาก็คิดมาเยอะอยู่การระบายความร้อนดีมากจากที่เจาะมาเนี่ยนะครับมันจะแค่อุ่นๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ารูระบายอากาศเนี่ยเยอะมากนะทั้งด้านซ้ายด้านขวานะด้านบนด้วยนะครับ แต่ถ้าจะพูดนะไฟอาจจะดวงเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังสว่างถึงอยู่แต่ทีนี้ผมยังไม่เคยลองกับกลางคืนนะครับแต่ก็ถือว่าน่าจะสว่างใช้ได้นะครับแต่ดวงอาจจะดูเล็กไปนิดนึงสำหรับเครื่องมันนะตัว grip นะตัว grip ดีมากนะตรงนี้ช่องตรงนี้นะครับกว้างมากสำหรับมือผมนะคุณดูมือผมเนี่ยนี่มันยังเหลืออย่างนี้เลยนะครับถ้าเป็นตัวอื่นที่ผมเคยลองเนี่ยมันจะ slope แล้วมันก็จะมาเบียดตรงนิ้วก้อยแบบนี้คือมันก็ไม่ได้เบียดมากสำหรับมือคนอื่นนะ แต่สำหรับมือผมนี่คือมันถือว่ามันเบียดมากนะครับแต่ตัวนี้คือกว้างๆเลยเนี่ยนิ้วชี้รอดได้อีกนิ้วหนึ่งแล้วก็ grip ก็ถือว่าใช้ได้นะ grip ถือว่าใช้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นยางนะครับเหนียวหนึบดีแล้วก็ตรงนี้สามารถเอาไปคล้องเชือกหรือว่าเอาไปคล้องเกี่ยวตะขอไปแขวนอะไรได้นะครับ นะโดยรวมภาพรวมดีไซน์ก็ประมาณนี้เรื่องของความแรงของมันนะครับ 4,900 ครั้งต่อนาทีนี่คือเร็วจัดๆเลยนะเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับนอกจากเร็วแล้วเนี่ยแรงกระแทกมันอยู่ที่ 2.5 จูลแรงกว่าตัวอื่นที่ผมเคยมีเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ในขนาดที่เท่ากันได้ความเร็วในการเจาะที่มากกว่าแล้วก็ได้กำลังมากกว่าด้วยนะครับอันนี้ ฝากพิจารณานะครับ อันนี้สำคัญมาก อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ ไม่ใช่จะมีกันบ่อยๆ ที่คุณจะซื้อเครื่องมือ 1 แบรนด์แล้วสามารถใช้แบตเตอรี่กับเครื่องมืออีกแบรนด์หนึ่งได้นะครับ นี่ถือว่าเป็นผลประโยชน์ต่อผู้บริโภคเลยก็คือพวกเรานะครับ ซื้อเครื่องมือ 1 แบรนด์ สามารถเอาแบตเตอรี่อีกแบรนด์หนึ่งมาใส่ได้ หรือซื้อเครื่องมือ 1 แบรนด์เอาแบตเตอรี่ของแบรนด์นั้นเอาไปใส่กับเครื่องมือของอีกแบรนด์ได้นี่คือคุ้มมากนะครับ แล้วซื้อชุดนี้ได้ทั้งที่ชาร์จก็เอาไปชาร์จกับแบต Makita ได้นะครับ 100% เนี่ยเพราะฉะนั้นคุ้มมากนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ คุณได้แบบนี้ที่ชาร์จ 1 อัน แบต 2 ก้อน แบตนี้ก็พันกว่าบาทพันกว่าบาทก็ 2,000 กว่าละอันนี้ก็ประมาณ 800-900 3 ตัวนี้ 3,000 กว่าบาทแล้วก็เท่ากับไอ้ตัวนี้อีกแค่ประมาณ 2,000 เท่านั้นเอง ตัวเครื่องเนี่ยนะครับเท่าอีก 2,000 เท่านั้นเอง แต่ตัวนี้เข้ามาเป็นชุดนะครับ ผมไม่รู้ว่า Pumpkin เนี่ยมีแยกขายโรตารี่เป็นเครื่องเปล่าหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าคุณซื้อเป็นชุดเนี่ยคุ้มมากนะครับเพราะได้แบต 4 แอมป์ 2 ก้อนเลยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ใครอยากได้โรตารี่แรงๆ ใช้กับแบต Makita ได้ด้วยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูตัวนี้นะครับ คุ้มมาก โอเคสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย คุ้มจริงนะครับตัวนี้นะ ใช้กับแบต Makita ได้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย